ไปเจอผู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
น้องสาวก็คือคล้ำขึ้นและไม่มั่นใจหมดความมั่นใจ เมื่อก่อนคืออิ่มฟูเต่งตึงด้วยความอายุมากขึ้น แต่อยากให้มันอิ่มฟูมากกว่านี้ เพราะว่ามันไม่ได้สวยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็ตอนแรกศึกษามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฉีดไขมันกับฉีดฟิลเลอร์ คือโบต้องการแบบให้น้องสาวอะมีความสีสดใสและเด็ก 14 อีกครั้ง ก็เลยเลือกมาฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ที่สำคัญฟิลเลอร์ตัวนี้เป็นฟิลเลอร์ไว้สำหรับฉีดน้องสาวโดยเฉพาะไม่ได้เอาฟิลเลอร์หน้ามาฉีดนะคะ
สีดีขึ้นค่ะ
ได้เดี๋ยวดูนี่เราฉีดกัน
เพราะว่าทำไมถึงดีขึ้นคะคุณหมอ
ตัวนี้ก็คือ HA Hyaluronic Acid ค่ะ ตัวไฮยาลูรอนเนี่ยมันอุ้มน้ำด้วย
อ๋อ
ฉะนั้นมันจะไปเพิ่มเรื่องของ
อืม
hydration ค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนค่ะ เป็นการ rejuvenate อีกทางหนึ่งก็เลยสีดีขึ้น
อืม สีดีขึ้นสีดีขึ้นมากเลยค่ะ
ก็คือเด็กเรานะ
ใช่ค่ะ หลังทำไปนะคะ คือบอกเลยว่าไม่บวมไม่เจ็บไม่ช้ำเลยค่ะ คือแบบว่าคุณหมอมือเบามากๆเลยค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ คือน้องสาวคือสีสวยขึ้นมากๆเลย อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าสีสวยขึ้นมาก แล้วก็มีความอิ่มฟูขึ้นด้วยนะคะ บอกเลยว่าส่วนตัวคือชอบ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใส่บิกินี่ด้วย พอเวลาใส่บิกินี่มาแล้วคือรู้สึกว่าเต็มขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ แบบไม่ต้องไปตรงไม่ต้องไปบีบอะไรเลย สวยค่ะ แต่ในเรื่องของทำกิจกรรมนะคะ บอกเลยว่าไม่มีปัญหา แต่ขอไม่รอดดีกว่านะคะ